สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับมื้อนี้ นี่ครับ พาพี่น้องมาหา ออกไล่นกนะครับผม เจ้าแหลมปีครับผม บ่ได้ออกโดนแล้วนะครับผมว่าสิเป็นจั่งใดจักสิขันบ่ขันนะครับ อากาศก็โอ้ยบางหันแดดๆนะพี่น้อง เบิ่งครับพุ่นนะ มืดอึมทึมมาเลย นี่แหละครับใบจัดไว้ต้นนี่แหละบ่าวอีสานมาห่างหนูได้ยินมัน ขันอยู่ในนี่แหละครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ วันมีนกอยู่แหละครับอยู่นี่ในนี่แหละครับ แต่บ่รู้ว่านก ของเฮาสิขันบ่นะครับผมนกบ้านเฮานี่ มันบ่ได้ออกดนแล้วครับ เกือบ3เดือนละ4เดือนแล้วครับพี่น้อง ทายขนแล้วเนาะ เอ้าบ่บอกหลายพี่น้องมันสิคำก่อนครับบ่าวอีสานมาคำมื้อนี้ เดี๋ยวใส่ก่อนครับผม นี่ครับพี่น้องเจ้าแหลมปีของเขา ทายขนไม่เรียบร้อยครับ แต่หางกะหักคือเก่านะครับเป็นนกดินแน่นะครับเจ้าแหลมปีนี่ เป็นนกดินอยู่ตลอดครับ นี่แหละเนาะ พี่น้อง โมโหสิขันบ่เด้ อยู่เฮียนกับขันปกติครับจดกับคู่อยู่นะครับ แต่บ่รู้ว่าสิเป็นตัวอยู่คือเก่าบ่นะครับ เดี๋ยวรุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เว้าหลายครับนี่บ่าวอีสานว่าสิใส่ไว้งานี่กลางๆนี่ ตั้งกล้องไว้อยู่ครับผม เอาลองเบิ่งครับผมฝนก็สิมาละ โอ้ย เอาติดตามครับ พี่น้องเบิ่งครับใส่นกแล้วแล้วครับเบิ่ง โอ้ยตกแล้วครับ รุ่นเบิ่งพี่น้องเนาะบ่าวอีสานใส่ไว้ในป่านี่แหละครับขึ้นมาหลีอยู่แถวถนนก่อนถ้าฝนตกสิได้หลีอยู่ใต้สะพานนะครับ <laughs> คือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าขันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ขันโยนไปยกหนึ่งยาวๆครับแต่ว่า บ่มีนกป่าตอบโต้นะครับ เจ้าแรมปีครับถ้าประมาณ5 นาทีครับคือเก่าครับสไตล์เขา แต่ว่านกป่าบ่มาครับบ่มีครับ มื้อนั้นมันคือขันอยู่ซั่นเดะ แต่อากาศมันบ่คือเนาะพี่น้องเนาะฝนตกแล้วครับทางพุ่น จักหน่อยก็สิมาฮอดนี่เลย ตอนนี้เงียบไปแล้วครับเจ้าแรมปีเฮา นกป่าบ่ตอบโต้เลยครับบ่ได้ยินเสียงเลยนะครับ นี่แหละครับสำพ่อผมบ่ค่อยมันเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ไปเรื่อยแหละครับแต่ว่ามัน นกมันบ่เข้านะครับแล้วก็มันบ่มีนกมาตอบโต้ครับ ช่วงนี้ เห็นฝนลงนึกว่ามันสิหาวก็บ่หาวครับ มีเด้ครับนกอยู่นี่แต่ว่าแฮ่งบ่ได้ยินเลยครับ จักหนีไปไส นะขันโยนอีกแล้วครับ ยกที่สอง กล้องก็บ่ฮู้ว่าสิถ่ายได้ฮอดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนั่งเบิ่งจักคราวครับผมเพื่อฟุกครับ เพื่อเขาเอิ้นมาได้นะครับ บ่มีนกป่ามาจากตัวเลยพี่น้องเอ้ยเสียงขันก็บ่มีนะครับ โอ้ขันดีขันดีคือเก่าครับเจ้าแรมปี เทิงโยนเทิงเรียกก็ บ่ได้ยินเสียงนกป่านะครับพี่น้อง พู้นน่ะขันโยนดังกว่าเก่าครับปีนี้ มันก็แปลกอยู่ครับมื้อ 2-3 มื้อว่างหันมันบ่าวอีสานได้ยินอยู่เดะมันขันอยู่ในนี่แหละครับ พอเฮามาต่อบัดบ่มีนกตอบนะครับ มีแต่นกเอี้ยงบินผ่านเต็มเลย ฝนก็มาแล้วครับ เดี๋ยวบ่าวอีสานเบิ่งอีกจักหน่อยครับ คันบ่คือก็สิกลับเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกครับช่วงนี้ฝนแห้งครับฟ้าก็ฮ้องนะครับอันตรายครับ เอาให้เขาเซาขันก่อนครับผม กำลังมันครับ โดนๆออกเทียพี่น้อง ท่าทางสิบ่คือครับอีกามาแล้วครับผม โอ้ยมันเป็นทางอีกาผ่านตัวนี้ สิได้กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง บ่คือดอก ฝนก็ตกมาแล้วครับ ว่าสิโดนๆเที่ยออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าสิมีช็อตมันๆมาให้ได้ลุ้นกัน แต่บ่เป็นหยังครับผม ถือว่าไล่ฝึกนกนะครับให้มันกลับมาคืนฟอร์มครับบัดนี้ยังสิเอาจริงนะครับ นี่บ่าวอีสานก็มาไกลๆบ้านนี่นะครับ เห็นว่ามันมีนกขันนะครับแต่ว่ามัน จักหนีไปไสนะครับ ก็แปลกใจเฮือน ไปพี่น้องเฮาอีกามากวนเหรอ คนก็นำมาเลย บ่ผ่านพี่น้องทางอีกาผ่านโอ้ยมาเรื่อยๆเด้ครับพุ่น เป็นสายเป็นสายมา เจ้าแหลมปีมื้อนี้ก็ถือว่าโอ้ ขันดีครับขันดีคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ถือว่ายัง มีโอกาสครับ เป็นนกต่อเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่บ่ได้ออกโอ้บ่แม่น4 เดือนบ่พี่น้อง ต้องฮอดแล้วครับต้องฮอด4แล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ไทยคนบ่าวอีสานก็หยุดเลยนะครับ จนหางยาวบ่นี้ เป็นนกดิ้นแน่นะครับนกเจ้าแหลมปีนี่สิมักดิ้นนะครับแต่ว่าหางเลยบ่งามนะครับ พวกเจ้า R15 นี่ก็ขันดีเบิดแล้วครับขึ้นคักขนาด แต่แห่งบ่มีเวลานะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานหาหางหนูขายครับช่วงนี้ ช่วงว่างหันนี่ รุ่นเบิ่ง คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้คือสิแห้วแล้วครับ <laughs> บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ กล้องไว้จักถ่ายบ่ถ่ายให้ดอก ตั้งไว้หั่น โอ้มันบ่ใจว่ะพี่น้องนกไหม บ่คึกเองเนาะนี่มันขันอยู่ในนี่ครับมื้อนั้นตัวสองตัว มื้อนี้เงียบกริบเลยไหมบ่เห็นเลยไหม เอาเดี๋ยวเอานกลงกลับบ้านครับผม เอาพี่น้องครับก็ถือว่า ขันดีพอสมควรนะครับ เจ้าแหลมปี ออกครั้งนี้ในรอบ4 เดือนนะครับผม ผักเหย้าครับ ถือว่าขันดีครับแค่มันบ่มีนกป่าครับ ถ้าว่านกป่าบ่สู้นี่มันก็ต้องมีเสียงขันนั่นบ่ล่ะ แล้วมันบ่มาอันนี้มันเงียบเลยแม่พี่น้อง แล้วก็หนีไปใส่พี่น้องเอ้ย พายุมันเข้าครับหลายมือนะครับ ภาคอีสานก็ไปหาหางหนูครับ ถึงถือฝนตกห้ำแน่ ก็พองกันนะพี่น้อง <laughs> โอ้ อันนี้สิลงให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะคลิปดักหนูบ่าวอีสานก็ถ่ายมาไว้เบิกหลายครับยังบ่ทันได้ตัดลง นี่บ่าวอีสานลัดคิวให้เบิ่งก่อนครับ มาต่อนกให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ก็บ่ว่ากันดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นการออกไม้ครับ ฝึกไล่นกให้มันนั่นครับไว้พร้อมรับมือ ในช่วงนกหาวครับอีกจักหน่อยเนี่ยเขากำลังสิหว่านเขาครับพี่น้องปีนี้เขาเจ้าเฮ็ดนาหลาแน่ครับบ่ค่อยมันครับปีนี้ ราคาเขาก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่บ่าวอีสานก็บ่ทันได้ไถนาหุดอยู่ครับปีนี้ <laughs> โอ้ยจักสิเฮ็ดบ่เฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ยแล้วแต่นะครับ ปุ๋ยก็แพงอีกนะครับ แต่ว่าฝนดีปีนี้ ทรงคือครับ เอ้าคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นการ พาพี่น้องออกไม้ครับเพราะได้รับชมบรรยากาศครับ นี่ครับ เนาะ สุดท้ายนี่ก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับที่เขามารับชมนะครับจนว่าจบคลิปนี้เนาะ ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ